ก็จะมาพูดในเรื่องของ เหตุเกิดขึ้นที่เมืองราชคฤห์นะแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับปัจจุบันหรอกแต่เอา ธรรมะจากเรื่องของหนังสือเล่มที่บอกว่าอันเหลือเชื่อ เป็นสิ่งที่อันเหลือเชื่อ ที่จะมาพูดให้ฟังในคัมภีร์ธรรมบท แต่ก็จะหยิบยกมาจากพระไตรปิฎก เพราะว่าหนังสือทุกเล่มนี้ก็ยกยอดมาจากพระไตรปิฎกหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่ที่เราศึกษาที่เราค้นคว้า อยู่ข้างหลังอาตมาเนี่ยหนังสือเรียงกันขึ้นเนี่ย อ่านวันละ เล่มละสิบหน้าสิบหน้าแต่ละวันแต่ละวันอยู่ต้องมีประโยชน์นะไม่ใช่อยู่ไม่ไม่มีประโยชน์ เพราะอาตมาเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากหนังสือเล่มไหนก็ตามที่จะเรียงไว้ก็จะ อ่านดูทุกเล่มเลยเพราะว่าเป็นคนที่ ชอบอ่านชอบไขว่คว้าหาความรู้นะใฝ่ความรู้ เราอยู่ที่ไหนเราก็ศึกษาเราก็มีธรรมะได้เราก็มีความรู้ได้ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรื่อง